จริงไหมที่เนโกจอมกับเกอรี่เบอรี่ไม่ถูกกัน ใครจะแต่งงานเป็นคนสุดท้าย
กล้าถามเนาะ
เคยทะเลาะขั้นรุนแรงกันเลยหรือเปล่าถึงขั้นจะยุบวง
ที่เบลทะเลาะกับกิฟซี่หรอ
ไม่ยุบ
ไม่มี
บวกไหมเนี่ยเรื่องแต่ละเรื่องที่พูดก็คือบวก
เราได้ ไม่ค่ะ
วันนี้จริงๆอ่ะครบองค์นะ
คืออะไรวะ
น้ำตาล
ครบองค์4คนเกอรี่เบอรี่นะคะ
คือน้ำตาลแบบสไตล์
ว่า
เฮ้ยหล่นแล้ว
เราเปิดไปก่อนเลยเพราะว่าพี่ๆ
อ๋อ
ไหนอะ
พวกเนี้ยเขาสมาธิสั้น
ไอเธอ
no ไม่ใช่
เขาสมาธิสั้นเขาจะแบบ
ลาปะ
ไม่ต้องราดแล้วมันหวานอยู่แล้วไหม
นี่คืออะไรส้ม
ที่ไม่มีใครสนใจกู
น้ำตาล
น้ำตาล
เลยเห็นปะ โอเคจะบอกว่า
เปิดรายการแล้วมาเปิดรายการ
ไม่เป็นไรจะบอกว่าวันนี้
วันนี้คือคอนเซปต์อะไรที่ชวนมาคะ
ค่ะ
ก็คือจริงๆแล้วว่าอยากจะชวนมาถ่าย YouTube นานมากๆแล้วแต่ว่ารวมตัวกันไม่ได้สักทีนึงยากมาก
อืม ยากมากก็เลย ต้องถวายตัวไปเขาดาวด้วยกัน
ใช่ก็เลยต้อง
เออแล้วก็ insert
จริง
รูปเขาดาวที่ผ่านมาด้วย
ถวายตัวเองเนี่ยเข้าไปอยู่กับพวกพี่ก่อนสักวันสองวันจะบอกว่าวันนี้ตั้งคำถามกับชาวเน็ตมาว่ามีอะไรอยากถามแบบเกอรี่เบอรี่
ถวายตัว ว่า
เยอะไหม
บ้าง เยอะ
ชาวเน็ตเธออยากดูพวกเราไหม
เยอะเลยเหรอ
ชาวเน็ตอยากดูชาวเน็ตโฟร์ขี้อยู่ประมาณเดียวกับเจ้าของช่องเลยปู
คิด
อ่ะ
ทางก่อนที่จะไปเข้าคำถามชาวเน็ต
โอเค ค่ะมาเลย
ชาวเน็ตเนี่ยเขาคงอยากรู้แหละว่าอย่างโฟเนี่ยมาสนิทเกอรี่เบอรี่ได้ยังไงจะบอกก่อนว่าถ้าเกิดส่วนตัวโฟเลยนะครั้งแรกที่เห็นเกอรี่เบอรี่อ่ะโฟคิดว่า
เอาตรงตรง
อันนี้ตรงๆเลยคิดในใจว่าอีพวกนี้แรงแน่ๆ
อุ๊ย
แล้วฉันจะทำยังไงให้อยู่ร่วมโลกกับอีเจพวกนี้ได้
บ้าไม่มี
มา
แล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเราอ่ะจะต้องยอมเป็นลูกสาวนางก่อน
ไทยแลนด์ คือ
ก็คือเข้าไปแบบโอ้สวัสดีค่ะนู่นนี่นั่นก็คือต้องทำยังไงให้ตัวเล็กตัวน้อยที่สุดเพื่อเข้าไปอยู่กับพวกนางก็เลยต้องแทรกซึมพวกนางเข้าไปให้นางรู้สึกว่าเราเป็นลูกสาวเราคือแก๊งเดียวกันถ้างั้นถามพวกพี่บ้างว่าครั้งแรกที่เจอโฟนหรือว่าที่รู้จักกันยังไงบ้าง
ค่ะค่ะได้
นึกว่าน่ารักนึกว่าน่ารัก
นึกว่าใส่แบล
นึกว่าน่ารัก
แค่นี้เลยเหรอ
นึกว่าแบบแบลแบล
แต่จริงๆ
แบลแบล
แล้ว
ก็เป็นคนศีลเสมอถึงอยู่ด้วยกันได้จนถึงทุกวันนี้ก็เป็นสิบสิบปีนะเจ๊หมวยล่ะ
เออ
คิดว่าแบลตาโตโตแบลแบล
เน็ตไอ
ก็เลยรู้สึกว่าก็น่าจะเป็นน้องที่น่ารักอะไรอย่างงี้
อ่าใช่ใช่
เออ
พี่กิฟซ่าล่ะ
ใช่
คิดว่าจริงใจคิดว่าจริงใจ
แล้วทุกวันนี้ไม่จริงใจหรอ
ก็จริงใจจริง
นั่นแหละเอาเป็นว่าเป็นจุดเริ่มต้นโฟก็พยายามแบบไปอยู่กับพวกพี่ๆเขาแหละแบบเวลาเขาทำอะไรแล้วก็แบบไปอยู่กับเขานู่นนี่นั่นก็คือทำตัวเป็นลูกสาวเขานั่นแหละเขาก็เลยเปิดใจยอมรับ
ๆอืม อ๋อ URGA เอง
อ่ะ อันนี้เขาถามว่าเคยแอบกิ๊กกับใครในค่าย RS หรือเปล่า
ไม่มี
อุ้ย
อุ้ย
ไม่มีไม่มี
อีนี่พี่รู้สุดละ
แหม
ไม่มีไง
ไม่จะบอกว่าไม่ต้องพูดชื่อนะแต่หมายถึงว่าตอนที่เราเข้ามาแรกๆอ่ะอุ๊ยสมมตินะ
มีเหรอ
B Mix น่ารักดีอ่ะคนเนี้ยน่ารักสมมติเพราะว่าเคยทำเพลงด้วยกันไงสมมติ
โอ้
น่ารัก อยู่ด้วยกันทุกวันแทบจะกระโดดถีบกัน
สมมุติน้องเขาสม
สมมติอ่ะเคยมีมองว่าใครแบบว่าสเปคหรือหล่อไหมในค่ายที่เข้ามาแล้วแบบอุ๊ยอย่างเงี้ย
มี
ใช่ แต่จริงๆเบลเขาชอบแนวนั้น
มันเป็น moment น่ารักเพราะว่าเราเข้าไปเนี่ยผู้หญิงผู้ชายแน่นอนมันจะมีเรื่องอะไรอย่างนี้อยู่แล้วพี่กิฟซี่บ้าง
กูไม่รู้ไม่มี
ไม่ใช่มีแหละ
คนชอบกูมีเพราะกูสวย
แต่เราไม่ชอบใครเลยเหรอเนี่ยไอ
แต่ก่อนเด็กๆจะแบบรู้สึกว่าไม่ชอบคนแบบหล่อๆอะไรเงี้ย
อ๋อไม่ชอบคนหล่อๆก็ส่วนใหญ่คนในวงการก็
ตอนนี้มึงก็ไม่ได้ชอบคนหล่อ
ตอนนี้หล่อก็ดี
คือจะแบบ
ตอนนี้ไม่
ตอนนี้ก็คือหล่อหน่อยก็ได้
หล่อก็ดี
ก็คือไม่มีเลยแต่ว่ามีคนมาชอบพี่อะมีในค่าย
สวย
สวยมีปะมีคนมาชอบเขาว่ามีคนพยายามจีบเขาว่าในค่ายไอซ์แต่
หาพ่อกูเลย
เขามีแฟนเขาเยอ
ว่าเขาแบบ
แล้วเขามีแฟนตลอดไง
ะ
อ๋อ
ก็จีบเขาเขาไม่ชอบ
พูดไปเรื่อยแล้ว
ไม่คำถามเนี้ยต้องรออีกนี่
เออได้ตัวจริงตัวจริงเสียงจริงอันนั้นน่ะรู้คนนั้นน่ะพอรู้เพราะว่าชอบลงไปสอยเด็กฝึก
ตัวจริงโอ้ย
เพราะอะไรรู้ไหมกลุ่ม target เบลไม่ต่างจากกูเลยเพราะ
สอยเด็กฝึก
เอาลงนะ
ว่าพี่แนนนี่อ่ะศัตรูหมายเลขหนึ่งของกูอยู่ แล้วมาแล้วแอเรียล
วิแอเรียลมาแล้ว
แอเรีย
แอเรียลทางนี้
โฟเขาเพิ่งพูดว่า
เออ
สมัยก่อนน่ะเวลาลงไปดูเด็กฝึกหัดอ่ะก็จะเจอแนนนี่ถึงก่อนตลอด
คือเบียดกันมาเลยสูสีกันมาเลยว่าคือถ้าเกิดสมมติลงไปโฟไม่เจอพี่แนนนี่ก็แปลว่าพี่แนนนี่ลงมาก็เจอกูนั่งอยู่
มาซ้อมถูกไหม
ใช่เราไปเรียนร้องเพลงบ่อยมากซ้อมเต้นบ่อยมากวันนึงอ่ะเขาบอกว่าเดี๋ยวร้องเพลง1
เออใช่
ชั่วโมงเต้น1 ชั่วโมงบอกของหนูอ่ะได้หมดเลยนะคะหนูว่างตั้งแต่4 โมงเย็นถึง3 ทุ่ม
เราจะล็อกเวลาตรงนั้นไว้เลยใช่ไหม
ใช่แล้วกูก็บอกแม่แม่กลับไปเลยแล้วค่อยมารับดึกๆอะไรอย่างนี้
ทำไมทำเหมือนพี่เลยล่ะ
เอาเป็นว่าเราจะไม่พูดอะไรเยอะเพราะเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะมีปัญหาครอบครัวเอาอีเจนี่ดีกว่าทำเป็นเมาคนอื่นเราล่ะ
เรามีปัญหาครอบครัว
ไม่มีเนาะกูมีปะวะ
มีข้างนอกไง
ผู้ชายมี RS เยอะมากเลยนะ
มีข้างนอก มีข้างนอกมีข้างนอก
คือข้ามไปฝั่งอโศกอย่างเงี้ยเหรอ
ข้ามน่าจะข้ามไปฝั่งอโศกมากกว่านะคะ
อย่าให้เล่าเลยว่าข้ามไปไหนบ้าง
อุ้ยจริงเหรอ <laughs> ว่าอยู่ฝั่งธนไหมคะ
ไม่ก็ กูก็ชงไปเรื่อย
ค่ายอะไรวะฝั่งนนท์
กูก็ไม่รู้พูดไปก่อนแล้วมีคนที่อยู่ในค่ายที่เรารู้สึกว่าแบบกระตุกนิดนึงอ่ะฉันเคยกระตุกกับ
ก็ รอ
แค่เคยกระตุกเฉยๆนะแบบ
แปลว่ามึงกระตุกหลายคนเหมือนกัน
อะไรวะ
ไม่ตอนแรกที่ตั้งใจเข้าไปเลยอ่ะเป้าหมายคือพี่บิ๊ก D2B เท่านั้น
สมมติแบบเฮ้ยตั้งใจจะเป็นนักร้องเพราะว่า Big D2B พอเข้าไปถึงแบบว้า
อะไรอย่างนั้น แล้วกลายเป็นว่าเดินสวนเราก็แบบอุ้ยนี่ก็หล่อแต่ไม่ได้ชอบนะ
เป้าหมายใหม่
หมาย
บอกว่าอุ้ยนี่พี่คนนี้เขาก็หล่อนี่หว่าอะไรอย่างนี้ก็ได้รู้จักยิ่งรู้จักยิ่งรักเธอก็มีคำนี้ไง แล้วก็อ๋อพี่เหมาะที่จะเป็นพี่น้อง <laughs> เหมาะที่จะเป็นพี่น้องพี่เขาน่ารักในแบบว่าดูแลน้องดี
พี่น้อง
เฮ้ยแกเป็นคนใช้คำดี
อะไรอย่างนี้ แล้วนี่ล่ะที่แบบปึ้งเลยอ่ะ
ปึ้งเลยเหรอ
ต้องมีโยชิ
มึงรู้เปล่าว่ากูกำลังจะพูด
คือแวบแรกคือโยชิมันก็น่ารักนะทำไม
ใช่มันน่ารักนะเออมันน่ารัก
มันดูเป็น ขาวๆแบบดูแบบนิ่งๆหน่อยอ่ะขอคนหนึ่งที่ในค่ายเห็นแล้วแบบอุ้ย
ใช่มันน่ารัก พี่น้ำ พูดไปเถอะ
เอาจริงป่ะ
เออ
เฮียไงอุ้ย อุ้ยเฮียมาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่แนนนี่
พี่บีมกวี
พี่บีมกวี
พี่บี
เอ
อ๋อ
อลืมได้ไง
สมัยนั้น
อยู่
วะ
อ่ะ
ใช่ใช่พี่บีมก็จึ้ง
นะ
จริง
รอยยิ้มเขาน่ารัก
เขาเป็นคนน่ารัก
น่ารัก
เขาถามว่าในกลุ่มเนี้ยคิดว่าใครจะแต่งงานเป็นคนสุดท้าย จริงๆมันเหลือแค่สองนางแล้ว
กล้าถามเนาะ ชาวเน็ต
อ่ะถามจากสองคนนี้ดีกว่าคิดว่าใคร
คิดว่าใกล้ๆกันอะเพราะแบบคิดว่าเนี่ยส่วนมากเว้ยคนที่คบนานๆแล้วแม่งเลิกอะ
หรอ อุ๊ย
แป๊บเดียว
ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะ
ไม่เข้าใจไหม แป๊บเห็นมาหลายรายแล้ว
โดนกูก่อนแล้วหนึ่ง
แต่ละคำถาม
เออ
กระแทกไปกิบต่อ
เอออ่ะแล้วพี่เบลอ่ะ
เอาจริงเหรอ
เอาจริงๆเลย
ความในความรู้สึกนะอาจจะเป็นอีนี่
เออ คนนี้ไปก่อนเหรอ
เออทำไมถึงคิดอย่างนั้นนะ
เออคิด
บางทีมันมีความปุบปับไง
อ่
ส่วนมากจะปุ๊
เจอ
า
บปั๊บเออ
ปุ๊บ แล้วก็แบบปุ๊บปับอย่างเนี้ยที่คบมาก็แบบ2 ปีก็ถือว่าปุ๊บปับนะก็แบบก็เร็วก็มี
อืม
ไม่เคยใส่มาหลายคู่แล้วอะ
ความปุ๊บปับได้
เอางี้มาคำถามต่อไปเลยพวกพี่ทั้งสี่คนอะเคยทะเลาะขั้นรุนแรงกันเลยหรือเปล่าถึงขั้นจะยุบวงอะมีบ้างไหมแล้วถ้าเกิดทะเลาะทะเลาะอะไรกันหรอ
ไม่ยุบไม่มีอ่ะ
ไม่มี
ไม่มีทะเลาะยุบ
ทะเลาะกันก็คือทะเลาะด่าด่าด่าไป
ไม่
จริงจริงจริง
อย่างนั้นอะ
แต่มีกระโดดนะกระโดด
ด่าทะเลาะแบบใช้อารมณ์ใช้อารมณ์
มีกระโดดตีด้วยเหรอกระโดดตบตีเหรอ
มีแบบกระโดด
ไม่ขนาดนั้น
ไม่มีไม่มี
ไม่ม
เหวี่ยง
อย่าซัก
ี
ตบ
ห้องซ้อมเต้นไง
กระโดดตบไป
ไม่
ที่
อย่างนี้เหรอ
ไม่มี
ตบ
เบลทะเลาะกับกิฟซี่ไง
ก็เถียงกันเฉยๆตบเพีย
ไม่มี
ไม่มี
เลย
ส่วนใหญ่ทะเลาะกันเรื่องอะไรไปทาลิปด้วย
เถียงกันเรื่องสคริปต์เพลงเออ
เพลงนี้มึงจะเอาทำไม
แค่นั้นนะนะ
แต่ก็ต้องมีกระแทกโต๊ะกระแทกเก้าอี้
แค่นั้นอะ
ไม่มี
อ่ะมี
ไม่ก็เถียง
ไม่มีไม่มี
ไม่ม
โทษทีนะเราอียู่วงอะไรทำไมมันถึงเจอคนละเหตุการณ์กับเพื่อนกันวะกู
กัน
ไม่มี
งงเราไม่มีแบบว่าแย่งผู้ชายกันเล็งคน
เฮ้ย
อ๋อไม่
เดียวกันไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีไม่มี
สเปคคือต่างกัน
ชอบไม่เหมือนกัน
ชอบไม่เหมือนกัน
ชัดเจนหมดเลยเหรอเฮ้ยเลิศเพราะว่าโฟกับมดก็ไม่เคยทะเลาะกันเรื่องผู้ชายเหมือนกัน
อาจจะทะเลาะเรื่องอื่น
ชอบไม่เหมือนกันนะ
เรื่องผู้ชายนี่คือเรื่องใหญ่ถ้าไม่ตีกันเรื่องนี้ก็ผ่านไปกว่าครึ่งละ
อืม
เออแปลกมากตอนแรกโฟคิดว่าวงหลายๆวงอ่ะส่วนใหญ่ก็เห็นว่าทุกคนอ่ะจะมีปัญหากันหมดแต่วงเนี้ยไม่มีปัญหาเรื่องสมมตินะทำไมกิฟซี่มึงได้ยินตรงกลางตรงหน้าตลอดเลยวะ
มึงยืนเลยมึงตัวเล็กมึงยืนเลย
เข้าใจไง
หรอ
กูอ้วนกูอยู่ข้างหลัง
เข้าใจ
ทำไมกิฟซี่แม่งได้ชุดโป๊สุดเลยวะอย่างเงี้ยอย่างเราอะ
ไม่มีไม่แต่พวกเราจะเป็นแบบว่าใครทำอะไรได้ก็ทำไปเลยอย่างเช่นแบบถ้าใครร้องได้ก็ร้องไปเลยกูไม่ร้อง
ไม่มีไม่มี เออจริง
เพราะว่าขี้เกียจ
ก็ได้
ก็ไม่
อย่างอัลบั้มแรกเงี้ยไม่มีใครร้องได้เลยฮะนี่ก็แบบร้องได้เยอะสุดเขาก็ให้ร้องแบบเป็นหลักอะไรอย่างเงี้ย
มันขึ้นอยู่กับว่าเหมาะกับท่อนไหน ลองไป
เรารู้สึกปะเราไม่รู้สึกอะไร
ไม่รู้สึก
ไม่
ไม่เพราะไม่งั้นเวลาถ้า
ดี
จริง
ขึ้นเวทีแล้วได้ท่อนยากมันลำบากไง
อ่ะแล้วถ้าเกิด
จริง
ก็เลยเอาไป
เต้นเต้นก็คนนี้
เต้นก็คือแล้วแต่เลย
แต่
ก็เต้นต่างเต้นใครเต้นมันไง
มันเหมาะกับใคร ใช่เต้นใครเต้นมันก็ไม่
เออไม่แคร์
เห็นแล้วว่าเต้นใครเต้นมันชาวเน็ตก็เห็นว่าเต้นใครเต้นมันแต่สุดท้าย
ก็เต้นใครเต้นมันไง
เฮ้ยแต่จริงๆอ่ะหลายๆครั้งที่เรากลับไปดูอ่ะมันไม่ใช่ไม่พร้อมเว้ยแต่มันคนละลาย
อืม เออ
โอ้ยมึงเงียบเงียบ
คือแม่งเต้นท่าเดียวกันที่ไม่เหมือนกันจริงๆ
ไม่
คือเต้น
นั่นนี่
จริง
อย่าวิเคราะห์เลย
มึงอะตัวดีเลย
อยากให้ชาวเน็ตแบบย้อนกลับไปดูคอนเสิร์ตปี
เพราะว่าอย่าง
เออ
2018 ที่เราไปร้าน DND ที่ใส่ชุดสีชมพูอะ
เด้งเด้งต้องเด้งเด้งอยู่ข้างหน้าเด้งเด้งต้องเด้งให้มันเข้าท่าเด้งเด้งต้องเด้งเด้งอยู่ข้างหน้าสั่นไว้เราใจอยู่ข้างเธอ
อืม
ทำไมอ่ะ
และกิฟซี่อ่ะ
เมา
คือกิฟซี่อ่ะก็คือนั่งคุยกับเพื่อนๆและแฟนคลับอ่ะอยู่
นั่งอยู่บ นโซฟา
ริมขวาคือนั่งเลยแล้วในขณะที่ทุกคนก็แบบร้องเพลงอยู่
อืม ร้องเพลงเต้นอ่ะถ้าเกิดถามย้อนกลับไปอีกนิดนึงว่าถ้าเกิดแบบเนี้ย อีกสามคนรู้สึกปะว่าอ่ะหาเงินเท่ากูกูร้องกูเต้น
อ๋อไม่
เลยอ่ะ
โอ๊ย
ไม่รู้สึกว่าแบบ
คิดมาก
เฮ้ยมัน
ไม่เคยคิดอะไรเลยอ่ะ
มีที่ต้องถามเนี่ยว่ามันมีอะไรแบบนี้ที่พวกเคยสัมภาษณ์เด็กกามิมาเยอะแยะเนี่ย
จริงเหรอ
อ๋อจริงเหรอ
คิดมากไป
กามิอะร้ายกว่าพวกเธอสี่คนเยอะค่ะ
นี่เลยเหรอ
อันเอาโห จำไว้นะเธอพวกเธอเห็นหน้าพวกฉันอย่างเงี้ย
คือไม่คิดเลยคิดแค่เอาแค่เหมาะกับตัวเองตัว
ใช่
จริง
เองใส่แล้วรู้สึกตัวเองโอเคจบแล้วไม่
สวย
ถ้าตัวเองไม่โอเคก็ไฟ
ได้ไปคิดว่าแบบ
ใช่
ถ้าเพื่อนไม่สวยก็แบบบอกเพื่อนว่าเอออันนี้มึงไม่ค่อยโอเคก็
เออ
ไม่มีการซีนกันไม่มีแบบว่า
แบบ ไม่มี
ไม่
ทุกคนช่วยกันผลักดันแล้วก็ขึ้นกันไปหมด
ใช่
ส่วนมากจะไฟเพื่อตัวเองอะถ้ามันไม่เข้ากับเราเราก็ไฟให้เรา
อ๋
ไม่เกี่ยวกับเพื่อน
อ
ปล่อยไหล
เป็นเหมือน
จริงๆ
เหมือนกันปะ
กัน
เป็นคล้ายๆกันที่ยังไงก็ได้
เออ
มดบอกว่ามึงกูอยากร้องเพลงแบบฝรั่งบอกเออมึงร้องเลยกูไม่อยากร้อง
ก็นี่ไงไอ้พวกเนี้ยชอบร้องมีเพลงใหม่ๆอยากร้องแล้วกูร้องไม่เป็นก็บอกว่าอ่ะร้องค่ะกูลงค่ะ
เออใช่
พูดแล้วก็อันนี้ก็ขึ้นสองเออ
แล้วก็จะเป็นกันบอกมดมึงร้องไปเลยเดี๋ยวกูอะ อย่างเงี้ยข้ามมึงเลยอ่ะจบไปเรื่องอดีตตอนนี้อัปเดตหน่อยว่าปัจจุบันแต่ละคนเนี่ยทำอะไรกันอยู่บ้างเพราะว่าชาวเน็ตเขาคิดถึงคนนี้ก่อน
ค่ะ เราก่อน
อืม
เราก็มีละครเล่นละครอยู่แล้วก็มีทั้ง
อืม มันไม่เหนื่อยเหรอวะ
ชอบมากเลยอ่ะชอบ
เออชอบเหรอ อืม
ตัวจริงอ่ะ
ชอบละคร
ชอบมีละครช่องเจ็ด
อืม
แล้วก็ตอนนี้ก็มี Club Friday แล้วก็เนี่ยเดี๋ยวจะมีคอนเสิร์ตใช่ไหม
อืม
ก็เตรียมตัวกันอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือฝั่งวงการบันเทิงแล้วแต่ว่าโดยส่วนตัวคือทำธุรกิจอยู่
ทำอะไร
ก็มีทั้งแบบอสังหาขายของพวก
อืม อืม
beauty ทั้งหลายอาหารเสริม skincare อะไรพวกนี
อ่า อืม อันนี้คือแบบเวลาขายนี่คือเราไลฟ์ขายหรือว่าเรา
้ คือตอนนี้เรากำลังเจาะตลาดอีกแบบหนึ่งคือเราพยายามที่จะไป merge กับคนที่สมมติว่าน้องโฟเป็นแม่ค้าไลฟ์ค่ะมาไลฟ์กับพี่หน่อยอะไรอย่างนี้เป็นแนวนั้นใช่ใช่
อืมเออเออเออเขาก็ทำกันอย่างนั้นอืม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  ก็ประมาณนี้อยู่ที่ทำไว้
ประมาณนี้
ต่อไปคุณหมวยเจ๊หมวยของเราพี่เบลทำอะไรอยู่
มีผัวไงคะ
มีผัว
อาชีพมีผัว
ปีนี้มงลง
อ๋อเหรอแค่นั้นเลยเหรออาชีพปีเนี้ย
เพราะว่า ยิ่งใหญ่นะมงลงนะ
อ้าวจะให้ทำอะไรอีกคะ
ปีนี้มงลงยิ่งใหญ่
เหรอ
มีผัวคือทุกสิ่งชนะ
นะ
เอางั้นกูแพ้
แล้วมีหรือยังล่ะแล้วมีหรือยัง
เออ
ถ้า
ล่ะ
มียัง
ตอนนี้แพ้ก่อนหน้านี้พี่เบลว่าทำแบบเบเกอรี่นะตอนนี้ยังทำอยู่ปะ
ทั้ง ใช่ ตอนนี้พักก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะย้ายบ้านแล้วก็ต้องอีกหลาย
อืม
step เลยเพราะว่ามันเพิ่งกำลังทำอยู่อย่างแบบไม่เรียบร้อยสักอย่างหนึ่ง
อืม อืมอ่ะพี่นันนี่
part ใหญ่ๆเลยป่ะอาชีพหลัก
อืม อืม
เลี้ยงลูก
เอออันเนี้ยรู้อยู่แล้วพอมีลูกก็คงต้องแบบ
ฉันเป็นแม่แก
3 วันตอบไลน์ทีหนึ่ง
เมื่อกี้คือเวลาหายไปรู้ตัวอีกทีคือ
จริงจริง
ไหนอย่างนี้เลยนะเว้ย
เออ อ่าเข้าใจ
ก็คือโฟกัสกับลูกมากแล้วก็ที่ควบคู่กันมาก็เปิดบริษัททำธุรกิจกับเพื่อนก็เนี่ยแหละผลิตภัณฑ์ชื่อ Royal Life เป็นบริษัท
ทำธุรกิจอะไร ผลิตภัณฑ์เหมือนกัน อืม
เออของนางมีทั้งแบบ
แล้วก็มีแบบ
product and
ใช
มี
service
่
product
แต่ที่ตั้งใจสุดๆ TikTok
TikTok เราจริงจัง
อืม
ได้ค่ะ
มาก
ใช่เพราะว่าได้ดูเพราะว่าแต่ละคอนเทนต์นั่นก็คือมันตั้งใจทำมาเลย
ค่ะ
ตั้งใจรู้ป่ะเป็นเรื่องใหญ่ๆที่ทะเลาะกับแฟนคือ TikTok ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเราอยากจะทำและอยากจะทำให้มันได้ดีใช่ปะ
ใช่คือ
เฮ้ยมัน work นะในนี่เก่งนะ
มันจะแบบ ตั้งเวลาเว้ยว่าแบบสมมติวันนี้ฉันจะทำแล้วสมมติแบบอีนี่ก็ไม่พร้อมก็จะต้องทำทุกอย่างให้นางพร้อมแล้วสมมติจะถ่ายนางก็จะวิ่งไปดูผมนางก็จะวิ่งไปแต่งตัวนางก็จะแบบ
เออ อ๋อ
โอ๊ยอะไรแบบเนี้ย
เออเข้าใจละ
แต่ท้ายที่สุดก็พยายามอยู่ตอนเนี้ย
ก็พยายามแบบปั้น TikTok ขึ้นมา
เออแต่ช่วงเนี้ยไม่ค่อยได้ถ่ายเยอะเพราะว่าลูกไง
เหนื่อยเหนื่อยด้วย
ก็พยายามหาคอนเทนต์ใช่
อ่ะโอเค ต่อไปพี่กิฟซี่คนสุดท้าย
ทำอะไร
ทำอะไรนอกจากไปตะเวนกินโอมากาเสะกับเด็กๆทั่วไป
เออเอามากระ
เลี้ยงหมา แล้วก็ทำอาหาร
ไม่ค่อยได้ทำอะไรอ่ะ
ไม่ทำแล้ว
ทำใจอยู่ตอนนี้ คือถ้าถามว่าทำอะไรจริงๆแล้วก็คือแบบน่าจะแบบ รับจ้างทั่วไป
ก็คือใครจ้างทำอะไร เราก็ทำหมด ไม่ใช่ว่าเราไม่รับ
ถ้าเราทำได้ถ้าเราทำได้
ถ้าทำได้
ฟรีแลนซ์ฟรีแลนซ์
ฟรีแลนซ์
ก็คือเน็ตไอดอล influ
เน็ตไอท่านหนึ่ง ใช่
ขายสวย อะไรอย่างงี้ไปมาเรื่อยเปื่อย ก็ประมาณนั้นตอนนี้ของแต่ละคน คนที่ถามไปก็ได้จะได้คำตอบแล้ว
ชิลชิล
โอ้คำถามเยอะเหมือนกันเนาะ
นี่มีคนถามเข้ามาหมดเลยเหรอ
จริงๆอันนี้ถามเข้ามาเยอะเยอะมากมากอันนี้ก็คือแบบก็ถามว่าเกอรี่เบอรี่กับโฟร์มดใครเต้นพร้อมกันมึงก็ต้องโฟร์มดป่ะเต้นเร็วกว่าจังหวะสักนิดนึงอะแต่ว่ากูกับอีมดเต้นพร้อมกันคือเต้นเร็วทั้งคู่ช้าสุดคืออะไรคะแดนเซอร์ค่ะเพราะมันเต้นตามจังหวะ
เออ
กูกับอีมดนำแดนเซอร์หนึ่งใครฮอตสุดคะเมื่อก่อนหนูขอเดาเลยว่าเป็นพี่กิฟซี่ชัวร์ๆแต่สุดท้ายก็รักนะแต่ไม่แสดงออกเขาบอกว่าใครฮอตสุด
แปลว่าอะไร
ไม่ ก็คือไม่ว่าใครจะฮอตสุดแต่ก็จะบอกว่ารักนะแต่ไม่แสดงออกรักทุกคน
รักนะแต่ไม่แสดงออกเขาบอกคนนี้เขาบอกขอเดาว่าเป็นพี่กิฟซี่
นี่ผู้ชายชอบเยอะนะ
ใครพี่แนนนี่หรือพี่เบล
สวยปะล่ะ
เอาจริงปะผู้ชายอ่ะจะไม่ค่อยรู้เว้ยเขาจะคิดว่าไอ้พวกแบบแบ๊วแบ๊วน่ารักน่ารักอ่ะ
ไม่ผู้ชาย เขานึกว่ามันอ่ะดูน่ารักนิสัยดี
ใช่มันจะเป็นอย่างนั้นแล้วผู้ชายจะจีบอีแบบว่า
เออ
คือเมื่อก่อนอ่ะไอเราคนนึงที่เป็นอย่างเงี้ยเราจะไม่ได้เอียงคอตลอดเวลาพอเราอยู่กับมดอีมดจะแบบเฮ้ยสวัสดีสวัสดีอย่างเงี้ย get ปะ
ละเริงละเริง
แล้วผู้ชายก็จะเลือกชุดอีตัวข้างๆแล้ว
เออ
สวัสดีเออ
ใช่
โอ๊ยมาเจอกันนะมาเจอกันทำอะไรอยู่อีตัวนี้ใช่ไหม
เออ แบบนั้นแบบนั้นใช่
ใช่
มันจะมีตัวนี้อยู่ในวง
ไอ้นี่มันก็ใช้ย่อย
ไม่ไม่ไม่เราไม่ได้ทำแบบนั้น
ใช้ย่อยแม่
เออ
โอ้โห
เราแค่สะบัดผม
โอ้โห
เออ
นี่ไปเก็บข้อมูลอะไรมา
อย่างนี้เลยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
สะบัดผม อย่างนี้เลยเหรอ
มองเหมือนไม่มองมองเหมือนไม่มอง
แต่ไม่ต้องพูดอะไรแล้วก็สะบัดผมมองเหมือนไม่มองไม่รู้นะว่าปัจจุบันยังใช้แบบอะไรอย่างนี้ได้ไหม
กูเห็นอยู่กูแอบดูอยู่
ทำไมต้องซี่ทำไมต้องซ่าทำไมต้อง
ก็ชื่อเหมือนกันหรือเปล่าแล้วก็ไม่มีใครยอมจะเปลี่ยนอยากจะเปลี่ยนก็แบบงั้นเติม
ตอบชาวเน็ตไม่ใช่ตอบหนู ไอซี่กับซ่าเนี่ยเราเลือกเองหรือค่ายเติมมาให้
ดีกว่า เขาเติมมา
เขาเติมให้
เติมให้
ให้
เขาเก่งนะ
เซ็กซี่ไง
เขาเติมมาให้
เขาเก่ง
อ๋อซี่ก็คือเติมมาจาก
ซี่
ไม่แล้วซึ่งตอนนั้นก็
เซ็กซี่
นี่ก็ซ่า
ทำไมเซ็กซี่วะอะไรเงี้ย
เออแล้วตอนนั้นคือแบบ
เออแล้วเขาเห็นน่ะ
แบบ
เก่ง
ไม่คุ้นเลยอ่ะมันไม่เข้ากันนึกออกปะ
ไม่เซ็กซี่
เออ
กอไก่แล้วไปซอโซ่ได้ไงวะเข้าใจในความรู้สึกเรา
เออเออเออ
ไม่แล้วรู้สึกเขินนิดนึง
อะว่า
เพราะว่าเราชื่อกิฟมาตั้งแต่เด็กอยู่ๆมาเป็นนักร้องวันนี้ก็กิฟซี่แล้วเพื่อนที่โรงเรียน
เขิน
ทำไม
มึงตอนอยู่โรงเรียนชื่ออีกิฟ
มึง มา อ่ะ
พอมาเป็นนักร้องก็คือ
หรอไหม
กิฟซี่
กิฟซี่
ไม่แต่ว่าเราก็ไม่เคยแอปเลยนะว่าเราชื่อกิฟซี่มาแต่เกิดอ่ะ
เออ อ่ะเราก็บอกว่าจะเติมเอา
เราก็บอกเลยว่าเติม
เออเติม
เติม
คือตาม character เลยคือเซ็กซี่อันนี้ก็ซูซ่าอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่อยู่ดีๆเขา อยากให้เป็นเซ็กซี่เขามีสร้อยคอให้ใส่ด้วยสร้อยคอว่าเซ็กซี่
กิฟซี่
ซี่
เดี๋ยวจะ
บอก
เดี๋ยวไม่รู้
ไม่รู้
character
เดี๋ยวจะไม่รู้ราะตอนนั้นยังไม่ชัด
เอหรอ
character ยังไม่ชัด
เพราะเมื่อก่อนนางใส่คอเต่ากระโปรงยาว
แบบนี้ก็แบบอุ้ย
เหรอ
เซ็กซี่หรอ
ใช่
ทุกครั้งที่เห็นกิฟซี่ต้องเห็นแก้มก้นเออมันก็สั้นอยู่แล้วนี่ก็คือกิฟซ่าคือมาจากความซ่าของเราดูแก่นซ่า
คือเขา
ใช่แก่น
เหรอ
มองว่าเราห้าวคือ
แก่น
เออ
สมัยก่อนอ่ะจะเป็นคนที่ถ้าทำหน้าเฉยๆคือเหมือนหน้าเหวี่ยง
อ่า
แต่จริงๆไม่ได้เหวี่ยงนะคะ
เออก็บอกคนนู้นเออเรารู้อ่ะ
จริงๆไม่ได้เหวี่ยงนะคะ
เออ
คือหน้าเฉยๆอะเหวี่ยงอูสมัยก่อนที่ cast โฆษณากันอะไปเจอกิฟซี่อะกิฟซี่เขายังไม่ชอบเราเลยเพราะเราอะชอบทำหน้าอย่างเงี้ย
ฉันเหม็นเหรอ
อ้าวกิฟซี่ไม่ชอบเราแล้วเราชอบกิฟซี่ไหมอะ
เราชอบเรา
เฮ้ยทำไมเสียงสูง
เออแบบ น่ารักด
เออ
ี
ไม่แต่ไม่คุยกับกูนะแล้วนั่งอย่างนี้ตลอดเดินผ่านก็อย่างเงี้ย
ไม่คุยไม่คุย จนได้ต้องมาเล่นโฆษณาด้วยกันเลยได้คุยกัน
ลอยหน้า
ใครเป็นคนเริ่มคุยกับใครก่อน
ต้องคุยกัน
ก็คุยกันใครด้วย
ก็ต้องคุยกัน
ต้องคุยกันใช่
โอเคเคล็ดลับ
ไอ้เนาะ
มีวินัย
หุ่นดีตลอดกาลของแต่ละคนมีไหม
อ๋อ มี
เคล็ดลับนางฟ้าต้องมีสิ
น้อย
เออเหมือนประมาณว่าหุ่นนี้ได้มาเพราะว่าแบบมันคงฟ้าประทานอะไรอย่างเงี้ย
ไม่พยายามอะไรเลยอ่ะ
อ่ะนี่เขาบอกว่ามีปะ
เคล็ดลับเราคือเราไม่เปลี่ยนใส่เสื้อผ้าเลยแล้วถ้าเกิดสมมติเราซื้อกางเกงตัวไหนมาเราแม่งติดไม่ถึงอ่ะฉันต้องทำทุกอย่างให้ฉันใส่ได้
เออ เออ ก็คือกูต้องลดแล้วว่ากูอยากใส่เกงตัวเนี้ยกูต้องลด
ใช่ คือเราก็จะมีช่วงเวลาที่แบบเฮ้ยตรงเนี้ยคือลีนที่สุดไขมันเท่านี้กล้ามเนื้อเท่า
เออ
เออแต่อันนี้มันวันทุกอย่าง
นี้อะไรเงี้ยมันต้องลงไปให้ถึงเพราะฉะนั้นช่วงนี้เราเลยหน่อยมากไง
อ๋อเข้าใจละ
หน่อยมากก็พยายามจะมีโกที่ตั้งไว้แล้วก็แบบต้องลง
เคล็ดลับจริงคือเสื้อผ้าไซส์เดิมที่เราเคย happy กับมันอย่าไปเปลี่ยนแล้วก็ทำให้ตัวเองผอมลงแล้วใส่ให้ได้
ได้
ใช่
ชาวเน็ตชาวเน็ตบอกว่าโหย
เอียงวะ
เอ้า
ยากไหม
อ้าวไม่ยาก
เอียงวะย
ตั้งใจ
แต่มันตั้งใจ
าก
ตั้งใจไม่ยาก
เพราะไม่อย่างนั้นอ่ะเราเคยเห็นเว้ยสมมติแบบเฮ้ยกางเกงใส่ไม่ได้ครับซื้อใหม่ดีกว่าถ้าคิดอย่างนี้เมื่อไหร่คือเจ๊ง
อ่า
ไม่ความอยากกินอ่ะมัน
อ่า
เออเออ
อ่ะ อีเจดี้บอกชาวเน็ตของฉันหน่อย
อ่ะ เออเธอทำไง
ก็กิน
จริง
ปกติแต่ว่าพอเวลาที่ว่าเออแบบหนักมาก็อาจจะ fast ไปเลย24ชั่วโมงอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ๋อ ฟ้า24 ชั่วโมงได
Fasting
นาง้ก็คือเลือกที่จะทำ IF เลยก็คือพอ
แต่เวลากินทีก็คือ5,000แคลนะ
ของพี่กิฟก็คือถ้าเกิดช่วงไหนที่รู้สึกว่าตัวเองอ้วนก็คือ fast เลยก็คือจะหยุดกินข้าวเลยเหรอ
แบบเหมือน manage การกินอะไรเงี้ยเช่นแบบถ้ากินเละก็คือปล่อยเละเลยแบบเละแบบเละจริงๆ
อืม เออ เออ
แล้วก็พอเวลา fast ก็ fast จริงๆอ่ะสมมติกินถึงวันเนี้ยตีสองตีสามอะไรเงี้ย
เออ
ก็แบบ fast ไปแบบเอ้ยถ้าตีสองตีสามบางทีมันอาจจะไม่ได้ fast 24ชั่วโมงเวลา fast 24ชั่วโมงมันจะเป็นวันที่แบบวันเนี้ยเย็นแล้วไปเย็นอีกวันอย่างเงี้ยมากกว่าแต่ถ้าสมมติตีสองไปถึงตีสองอีกวันนึงไม่ไหว
อ่ะ แต่วันนั้นเราจะอยู่บ้านปะ อ่ะเจ๊หมวย
ฟาสแหละแต่ว่าฟาสไม่เยอะไม่โหดเท่านี้
ตอนแรกบอกฟ้าประทาน
อ่ะอะไรนะอะไรนะทำอะไรนะเราทำอะไรนะ
กูต้องพูดยังไงดี
ฟ้าประทาน
ไม่
สวรรค์สร้าง
มัน คือจริงๆแล้วอ่ะมัน fast มาเรื่อยๆจนแบบมันชินจนรู้สึกว่าเหมือนตัวเองกินวันละสองมื้อ
อืม
แต่จำได้ว่าสมัยเด็กอะนางจะเป็นแบบ
กินวันละสอง
chubby แล้วนางอะจะ
อ๋อ
อ้วน
กินผลไม้เยอะมากจนแบบมือเหลือ่ง
ใช
เออแล้วใจเด็ดมาก
จำได้ป่ะ
เป็นคนที่แบบแก้มเยอะใช่ไหมแล้วก็ คือทุกคนก็คือตัวเล็กหมดเลยแล้วแบบพออยู่ใน
Baby fat
เออ
วงแล้วแบบดูเป็นแบบยักษ์อ่ะก็เลยตัดสินใจว่าจะลดน้ำหนักโดยการที่กินผลไม้10
เออ
วัน
อืม
กินผลไม้แบบ
อันนี้เป็นคนชวนมันทำนะผลไม้กินเหมือนกันกินเสร็จเดินไปซื้อหมูปิ้งหน้าปากซอยต่อ
มันชวน
เราหมูปิ้งมายั่วมันด้วย
แล้วบอกว่ามึงกินเด็มึงกินเด็ไม่อร่อยนะ
อ๋อ
แต่มันไม่กิน
ไม่กิน
ไม่
10วัน
ไม่กิน
กิน
ได้เก่ง
แล้วตอนนั้นคือลดไปประมาณ5 โลแล้วหลังจากนั้นก็เลยคิดว่าโอเค
อ่าฮะ
ถ้าสมมติว่าเราแบบเป็นคนทรงเนี้ย เราก็ต้องแบบเหมือนคุมตัวเองหนักขึ้นอะตอนนั้นก็คือไม่กินหลัง6
อืม อืม อ่า
โมงพอสักพักนึงแล้วรู้สึกว่าเอ้ยไม่ไหวว่ะ
อืม
ก็เลยแบบว่าโอเคงั้นก็เลยปรับใหม่กลายเป็นว่าไม่กินตอนเช้ากลายเป็น fast กินมื้อสุดท้ายกี่โมงแล้วก็นับไปประมาณ16
อืม อืม
ชั่วโมงแล้วค่อยเริ่มกิน
ทุกวันนี้ก็คือทำแบบนี้
เออทุกวันนี้ก็คือทำเป็นชีวิตจิตใจเลยก็คือเป็นปกติไปเลย
แต่ว่าก็คืออาหารเราก็คือกินได้ทุกอย่าง
เออ อยากกินอะไรก็กินเลยใช่
อยากกินอะไรก็กินแต่ก็คือควบคุมเวลาการกินนิดนึงว่าช่วงไหนกินช่วงไหนหยุด
ใช่ แล้วก็ถ้ารู้สึกว่าอ้วนก็คือออกกำลังกายตอนเช้าก่อนกินข้าว
อ่า
ก็คือออกเลยแล้วมันแบบ
อ่า
ดูแบบดูลีนขึ้นจริงๆใช
เอาของเก่าออกเอาของเก่าออก
มันจะของเก่าออกใช่
่ใช่
มาคนสุดท้ายคุณกิฟซ่าหรือว่าคุณมีหุ่นที่ฟ้าประทานมา
อืม
ก็
แล้ววันเนี้ยก็คือเซ็กซี่เปิดหลังมาเลยก็
ฮะ เปิดหลังหมดเลย
โอ
คือกลัวคนไม่รู้ว่าฉันคือกิฟซ่าเกอรี่เบลลี่
้
ใช่ถูกต้องแต่ว่าข้างหน้าเรียบร้อย
นะ ใช่อ่ะยังไงหุ่นกันดูแลหุ่น
ก็คือทานที่อยากทานแต่ทานให้น้อยลง เช่นสมมติก๋วยเตี๋ยวเนี่ยปกติเราทานแบบพิเศษเราค่อยๆลดลงมาเหลือธรรมดาก่อนพอเราลดลงมาเหลือธรรมดาเราก็ลดมาเป็นไม่ใส่เส้นเกาเหลาไหม
อืม อ่า
พอเราลดลงมาเหลือเกาเหลาเราก็ลดเหลือครึ่งชาม
ไม่กินเนื้อไหม
อ่า
ครึ่งชาม
ไม่ต้องกินอะไรแล้วนั่งกิน
เฮ้ยอันนี้มันได้ผลระยะยาวค่อยๆลดลงมา
เออถูกเข้าใจ
ตอนหลังนะขอชามเปล่า
แล้วเสร็จปุ๊บก็คือออกกำลังกายมันจะเหนื่อยถูกไหมทีเนี้ยต้องกินโปรตีนเชค
อืม อ่า
ซึ่งวันนี้นะคะ tie-in
เป็นของกิฟซ่าเองนะ
เป็นของกินซ่าเองนะคะ
ผลิตภัณฑ์กิฟซ่า
ไม่มีไม่ได้ขายแต่ว่ากินโปรตีน shake หลังออกกำลังกายเลยเพราะว่าอันนั้นตายจริงๆ
อืม อืม
พูดไปก่อน
สรุปสั้นๆเลยว่าใครอยากสวยแบบไหนนะก็เลือกวิธีใช้เอาแล้วก็อะไรที่มัน
ชาวเน็ตตะโกนว่าไม่เอาแบบมึงอะ
เหมาะสมกับเราการใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์อะไรก็แล้วแต่ก็คือ
ใช่
4คนก็คือ4วิธี4แบบอะไรของเขากันไปเลยนะทุกคนมีแนวทางที่ชัดเจนแล้วก็มีตัวตนที่ชัดเจนมากนะเขาถึงเต้นไม่พร้อมกันเพราะว่ามันไม่เหมือนกันจริง
อันนี้ด่า
เดี๋ยวก่อนนะ
อันนี้ด่าด่า
ๆไม่ ได้อยู่อ่ะอยากให้แม่แม่ present ความเซ็กซี่ของแต่ละคนตามสไตล์ตัวแม่ present ความเซ็กซี่
ต้องเลิกแล้วตอนเนี้ย
present บ้าง
ต้องเลิกหรอ
ยม
ไม่มี
ไม่เซ็กซี่ไม่ไหวแล้วเหรอ
ไม่
มึงพี่กิฟยอมแพ้แล้ว
ยอมแพ้แล้วค่ะ เขินแล้วนะ
จริง
โอ้ย
ไม่ถ้าเกิดสมมติคนบอกว่าอุ้ยกิฟซี่วันนี้เซ็กซี่จังเลยเขินละ
พี่กัดกูปะวะ
เป็นอย่างนั้นเลยเหรอคุณเจอกิฟซี่ไหนคุณอย่าพูดว่าเซ็กซี่นะเขามีอาการไม่แต่เนี่ย
อะไร
ความ see-through อะเราคิดว่าตัวเองเซ็กซี่เหรอวะ
นี่ยังเซ็กซี่อยู่
ไม่ได้คิดยังไงข้างในอะสีมันแรงไปก็เลยใส่มาทับเฉยๆเออเอา
ก็คือเอามาเบรก
ก็ไม่ควรจะใส่เลยเพราะยังเห็นสีเดิมค่ะ
มาเบรกเฉย
คุณแม่คนสุดท้ายความเซ็กซี่
ค่ะ
หลัง
หลังก่อน
คนนี้ทักได้ว่าเซ็กซี่เพราะว่า
ต้องมีคนเรียกนะตรงนั้นต้องมีคนเรียก
อ่ะเรียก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 
จำลองเรียก พี่กิฟต์ มึงแล้วทุกวันเนี้ยเขาไม่ได้เดินอย่างนี้นะ มึงเขาถอยหลังเดินแล้วใช่ปะ
ถอยหลังถอยหลัง
ไม่น่าจังหวะเมื่อกี้เว้ยเอ๊ะทำไมเดินแปลกๆเข้ามามันใครวะ
เออเมื่อกี้ก็เดินมาอย่างงี้ไงเดินมาแบบว่า
เอออยู่ตรงไหนนะโฟอยู่ตรงไหนวะอยู่ตรงไหนนะอยู่ตรง เออ มึงเอาจริงไม่ปกติ
โอ้ยค่ะ ไม่ปกติ
แต่ว่าความเซ็กซี่ของเขาก็คือแผ่นหลัง
แผ่นหลัง
ยังโชว์ได้อยู่
ใช่ยังโชว์ได้อยู่
แต่นี้ก็คือขาไง
พูดไปสักพักนึงก็ใส่ชุดว่ายน้ำนะ
มีความ แล้วอย่างนี้ด้วยเนาะ
เฮ้
สมัยก่อนต้องแบบอย่างนี้เดี๋ยวนี้
แต่ว่า
ไม่หรอกก็คือเราอาจจะรวมๆให้ว่าจริงๆอ่ะความเซ็กซี่อ่ะมันเป็นภาพลักษณ์ที่มันโดนสะสมมานานแล้วล่ะก็คือทุกคนน่ะก็คงจะเห็นแล้วว่าจะอายุไปขนาดไหนก็ตามถ้าหุ่นยังดีอยู่ทุกคนก็เห็นความเซ็กซี่สุดท้ายความเซ็กซี่ของความเป็น girly เนี่ยมันมาจาก inner มากกว่า
อ๋อถ้าเกิดข้างในเราแบบว่าเซ็กซี่อย่างเงี้ยขอดู inner เซ็กซี่หน่อยเป็นไงวะ
inner เราอ่ะคือเราเป็นกิฟซ่า Girly Berry เนาะมดว่ามดโฟมดเนี่ยก็คือไม่เท่าเราอยู่ละ
โอ้
คุณรู้จักอีมดน้อยไปแล้ว คุณพูดอย่างนี้แสดงว่าคุณไม่รู้จักอีมด
คือสมมติเฟย์ฟางแก้วเนี่ยคือไม่เท่าเราอยู่ละ
อ๋อไม่พูดถึงไม่พูดถึงไม่พูดถึง
นะไม่เท่าอยู่ละ
ไม่ เท่าในเรื่องไม่เท่าในเรื่องอะไรหรอ
เนโกจัมเนโกจัม
โอ้
เนโกจัม
อายุ
อายุ
เธอเขาพูดมาว่าเนโกะจัมขอคำถามหนึ่งได้ไหม
อะไรกัน
ทำไม
แล้วแต่พี่จะตอบไม่ตอบแล้วแต่จริงไหม ที่เนโกะจัมกับเกอรี่เบอรี่ไม่ถูกกัน
บ้า
ไม่เคยคุยกันเลย
อ่ะสุดท้ายแล้วคำถามสุดท้ายแล้วก็ถามว่าถ้าเกิดเกอรี่เบอรี่มี5คนคือมีโฟเข้าไปเป็นสมาชิกด้วยพี่ๆโอเคไหมเขาถามมา
อ่ะ โอเค โอเค
มาเหอะมาเหอะ
<laughs> ไม่เอา
มึงอ่ะโอเคไหม
หาหน้าไม่โอเค เอาวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวพอจะขึ้นช่องทางอะไรก็แล้วแต่ว่าใครมีช่องทางอะไรตรงไหนบ้างตามนี้เลยนะคะหวังว่าคำตอบทุกคนที่ตอบกันมาที่ชาวเน็ตถามหวังว่าจะถูกใจและชอบกันนะคะถ้าเกิดอยากให้ไปไหนทำอะไรอีกหรือว่าอยากจะรู้อะไรใครเป็นพิเศษคอมเมนต์มาในนี้แล้วกันนะคะบ๊ายบายค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ค่ะ ใช่ค่ะก็ tie-in เลย
subscribe นะคะ
สับตะไคร้
ก็คือทุกคนไม่ได้คาดหวังว่าคุณกิฟซี่จะมาเป็นคนแรกอันนี้พูดตรงๆว่าใจคิดว่า
ก
อีเจ๊หมวยูคนแรกแล้วลองมาก็คิดว่าเป็นพี่กิฟซ่าแล้วก็เป็นพี่แนนนี่แล้วคนสุดท้ายคือพี่กิฟซี่ผิดคาดมาก
ที่สุด ข้าคือคนที่ตรงต่อเวลามาก
นางมาคนแรกนางก็หิวข้าวมากอุ้ยมึงใช้ศัพท์แบบ
แต่ว่า
ทาน
ทานเนาะ
ทาน
อยู่หลังกล้องอยู่หลังกล้องอยู่หลังกล้องเมื่อกี้มึงแดกอะไรดีอะ
มุน นี่คือใช้ไม่ได้นะเทป
พี่แฟน
เทปนี้ใช้ได้ตอนไหนไหมที่เรามากันสองคนแล้วคุยกันอะไม่ได้แค่นั้นแหละ
ไม่
บ้าจะไม่มาออกได้ไงล่ะของก็ได้ tie-in ค่าตัวก็ต้องเป็นแสนเป็นล้านนี่แขกรับเชิญคนไหนจะมาชาวเน็ตเลยนะ
เขาชอบมาช่องโฟนะเขาบอกว่าคุยสนุกทำให้แต่ละคนแบบบวกบวก
tie-in ของสินค้าเข้าได้
บวกไหมเนี่ยเรื่องแต่ละเรื่องที่พูด
ก็คือบวก
ไม่ค่ะ